สวัสดีครับ อีกครั้งครับ เมื่อคืนนี้ทีมงานเล่นมาจากนู่นแหละครับพี่น้อง จากทางแถวสะพานสี่ ทางชลบุรี ทางปลวกแดง ตอนนี้ทีมงานสิเดินทางมาเล่นทางแถวลาดกระบังก็บ่ไกลครับ ออกจากเมื่อคืนมาเหยียบ 100 กิโลครับ ตอนนี้มาจอดอยู่ที่ศูนย์พักรถอยู่ที่ทางด่วนครับ พอดีเป็นวันหยุดครับ มื้อนี้รู้สึกว่าทีมงานก็ได้มาจอดรถกัน รอจะไปทำการแสดงมื้อแลงครับ อ่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC ครับ นี่ครับ ทีมงานก็จอดกันอยู่นี่ครับ อยู่บนทางด่วนพี่น้อง ทางด่วน ทางด่วน นี่ก็จะแม่นลุงแขกครับ อาจสินอน มีคนนอนบ่ ลองเช็คกัน โอ้ หลับพี่น้องหลับ โอ้ ส่ำคนบ่หันใจเลยพี่น้อง แต่ว่าคนเป็นๆ อยู่ครับ แต่ว่าหลับ โอ้ นี่แหละเวลาคนนอนพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาจังว่ายัง หลับแล้วซ้ำไปทางเขาเจ้า <laughs> เอา กำลังนอนพี่น้อง ตอนนี้โตนซ่านครับ นี่คันแรกของลุงแขกครับ ต่อมาทางนี้คันของนพลครับ จอดรอลงเล่นงานมื้อแลงครับ รอคอนเฟิร์มว่าได้เล่นบ่ได้เล่นครับมื้อแลง เดี๋ยวสร้างพยายามมาเบิ่งทีมงานกันครับ อีกที่นี่สองคันครับ นี่แหละชีวิต บางเทื่อกะสุข บางเทื่อกะลำบาก คละไคล้กันไปพี่น้อง ทางพุ้นก็จะไปจอดรถตู้ครับ จอดอยู่ทางด่วนนี่แหละพี่น้อง พอดีหม่องเขาเจ้า หม่องพักรถ หม่องศูนย์พักรถก็ว่าได้พี่น้อง อันนี้ของป๋าแล้ว ป๋าโบ โอ้ ป๋านอน ลองขึ้นเบิ่งกันนะ นอนใส่ โอ้ บ่อยู่ บ่อยู่ คนบ่อยู่ แต่ละคันจอดนี่ล่ะพี่น้อง จอดเรียงกันมานี่ โอ้ คันรถเวทีก็จอดอยู่นำกันนี่ครับ โอ้ สิเป็นปีไผปีมันครับ นอน ถือว่าได้ที่พัก ที่พักรถพี่น้อง โอ้ ยามนอนเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอา โคนเท่ <coughs> พูดง่ายว่าตอนนี้ให้มันโจมหนีก็บ่ฮู้คิงเจ้าของแล้วครับนี่ แล้วก็รถเวที รถเวทีครับ ครับ ยังหล่อคือเก่า เลขก็ออกดีดีพี่น้อง ใส่โชเฟอร์ก็สินอนเทิงรถนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่ง สิแม่นมีแต่ลูกทีมแขนเปอ่อนตอนแอนแตน อ่ะ พอได้พี่น้องได้ติดตามได้เบิ่งทีมงานไปเคลื่อนไหวไปไสแน่ครับ เอา มาจอดอยู่นี่พี่น้องมันก็ถามอยู่ว่าคือบ่เห็นรถลงคลิปจักเทื่อว่าซั่น โอ้ สปอร์ตนี่ก็วนเบาๆ แออัดพี่น้อง ดีว่ามีที่จอดรถพักรถ แล้วมีแต่ห้องน้ำให้ใช้บริการอยู่พี่น้อง อ่ะ ยางก็ยังดีๆ อยู่ ลุงแขก ยาง 11R 11R ครับ 11R ถือว่าโอเค ต้องเช็คตลอดพี่น้อง ระบบยาง จอดโฮมกันนี่นะครับ นี่ที่พักรถ ที่พักรถ ที่พักรถ ไปแล้ว พักแล้วก็ไปครับ แต่ละคันครับ ทีมงานก็ได้มาพึ่งพาอาศัยมื้อนี้ ศูนย์พักรถเหรอพี่น้อง อยู่ทางด่วน สวนอาหารบ่มีครับ สิเป็นพักรถ ลงไปนี่ก็สิเป็นที่หม่องเล่นล่ะพี่น้อง ที่ว่าจะได้เล่นมื้อนี้ก็จะได้ทำการแสดงอยู่แถวลาดกระบังนี่ครับ ลงจากทางด่วนไป โอ้ บ่คือบ้านเฮาพี่น้อง ครับ บรรยากาศ พักรถกัน พักรอคำสั่งว่าได้เล่นบ่ได้เล่นครับ ถ้าได้เล่นก็ทีมงานก็สิลงไปบ่ไกลดอกพี่น้อง ครับ ตอนนี้มื้อนี้วันที่น่าจะ 26 นะพี่น้อง คันจำบ่ผิดนะ ฮอด 26 หรือ 27 มื้อนี้ อาจจะ 27 27 ครับ 27 กุมภาพี่น้อง เอา มื้อแลงถ้าได้เล่นก็ฝากติดตามครับ ทั้งสองคณะ สามคณะพี่น้อง ทั้งเสียงอีสาน ทั้งสาวน้อย ทั้งวัฒนศิลป์ครับ หัวหน้าสมจิต บ่อทองครับ ไปกำลังใจกันได้หลายเด้อพี่น้องครับ ทั้งสามคณะพี่น้อง สามให้พอคร่าวๆก็สิได้ให้พี่น้องได้ติดตาม เมื่อกี้นี้ FC เพิ่นว่าคือบ่เห็นลงคลิปปานใด บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดพี่น้องช่วงนี้ ส่วนใหญ่ก็อยู่กับสตูแล้วก็บ่ค่อยได้ออกงานมา บ่ค่อยได้ออกงานกัน ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ติดตาม ก็ขออภัยหลายๆครับ เมื่อกี้นี้รถพ่วงเขาเจ้าก็ถามอยู่ครับ เขาเจ้าก็ถามอยู่ว่า คือบ่ลงคลิปจักเทื่อแหน่ครับ ทีมงานก็สิจอดรออยู่นี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดมาส่งข้าวก็มาเด้อครับ อยู่ทางด่วนนี่ครับ ก่อนลงลาดกระบังเฮา สิครับ จอดรอเล่นครับ ถ้ามากรุงเทพฯก็งานก็ 50 50 พี่น้อง ก็บ่แน่นอนครับ ถือว่าหากบ่ได้เล่น ทีมงานก็จะตีรถกลับอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ รอเบิ่งอีกจักก็ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแหละพี่น้อง ก็สิพากัน ถ้าบ่ได้เล่นก็สิกลับอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ทีมงานก็สิขึ้นไปนู่นแหละครับพี่น้อง ขึ้นไปชุมแพครับพี่น้อง ไปวัฒนศิลป์ครับ หัวหน้าสมจิต บ่อทองครับพี่น้อง <coughs> เครื่องเสียงชุดที่ประจำอยู่สาวน้อยเนี่ยครับ แล้วก็สิเอาของบริษัทมาลงให้ของสาวน้อยใหม่พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเห็นเฮาไปเป็นหยังก็ไปโผล่อยู่ของวัฒนศิลป์ครับ ของหัวหน้าสมจิต บ่อทองอยู่นู่นก็บ่ต้องแปลกใจเด้อพี่น้องครับ ถือว่าเฮาขยายสาขาไปอีกครับ ถือว่าจะเอาเครื่องชุดใหม่มาลงให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ครับ ให้น้องนุ่งบริหารกันเอง บัดนี้ทีมงานก็สิไปซอย วงยังบ่ได้มีชื่อเสียง ก็ ฝากพี่น้องติดตามนำพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามทีมงาน MK Studio ครับ ครับ บ่ได้หนีไปไสเด้อพี่น้อง ก็ในความปรึกษาคือเก่าครับ ก็ใช้เครื่องบริษัทบอเทคครับ ของเฮียอ้วนคือเก่าพี่น้อง ก็ให้กำลังใจทีมงานครับ เพชรลำเพลินก็ช่างไพครับ น้องโคก ทีมงาน MK ก็ดูแลคือเก่าครับ วัดจนศิลป์ก็ทีมงานช่างไพมงคลสตูดิโอดูแลคือเก่าครับ และสาวน้อยครับก็ยังดูแลคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าสิเป็นบ่แม่นระบบรถไฮดรอลิกลง สิเป็นคนยกเอาซะก่อนครับ ชุดของระบบนี่จะขึ้นไปเติมครับ ให้ของวัดจนศิลป์ครับ สมจิต บ่อทองครับ อีกหนึ่งที่ยังบ่ทันได้โด่งดังคือคณะใหญ่ๆ กันทั่วไปครับพี่น้อง ก็ฝากไปนำครับ เป็นไงโต ตื่นแล้ว เอา ทีมงานก็นอนรอครับ รอทำการแสดงว่าสิได้เล่นมื้อนี้แหละครับ ถ้าบ่ได้เล่นทีมงานก็จะขึ้นไปครับ ไปปรับเปลี่ยนกันครับ ถ้าบริษัทยังส่งเครื่องบ่ทันก็ทีมงานก็สิลงมาส่วนซอยครับ สาวน้อยคือเก่าพี่น้องครับ บ่หายพี่น้อง ยังเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับ แค่ว่าสลับสับเปลี่ยนระบบเสียงไปครับ ระบบเวที ระบบเสียง <coughs> ไปซอยวัดจนศิลป์ โอ้ย ขออภัยหลายๆ ไปซอยวัดจนศิลป์พี่น้อง อ่ะ ช่างไพเสียไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ตอนนี้จอดอยู่ทางด่วนครับพี่น้อง เอา ผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็มีหยังก็สอบถามมาพี่น้องครับ ถือว่าทีมงานลงมาทัวร์คอนเสิร์ตช่วงสี่ไฟนี่ก็รู้สึกว่าเล่นมาสองไฟแล้วครับ ก็พี่น้อง FC ก็ให้ความติดตามให้กำลังใจกันล้นหลามครับ บ่ว่าสิเป็นเสียงอีสาน บ่ว่าสิเป็นวัดจนศิลป์ครับ ของหัวหน้าสมจิต บ่อทอง แล้วก็สาวน้อย แล้วคำผุน ปฐมครับ โอ้ หลายคณะครับลงมา เอา ช่างไพเสียไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฮักแพงสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ